กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  ไม่ต้องออกมา ไข่ดีดี ตัวใหญ่มากเลยสวยด้วย
Stängde du nu?
Jag är stängd.
Ja, men den var väl öppen när du kom?
Aha, det kan öppna.
Ja. Var den inte det när du kom?
Jag öppna.
Ja, då ska den vara öppen. Så den kan gå ut.
อ๋อเขาเปิดให้มันออกเดินเล่น หมดแล้วอาหารหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเหลือแต่จาน <laughs> กินไปกินไป เข้ากล้องวะ คนสวยอยากเข้ากล้อง อย่างสวยเลยแต่อาหารหมดเกลี้ยงแล้ว ไข่ดีดี ตอนเช้ามาวันละ7-8 ฟองทุกเช้าเลย ไข่วันละ7-8 ฟองทุกเช้า ไข่ดีมากเลย อันนี้อากาศนี้หิมะละลายหมดเมื่อวานแล้วเมื่อวันก่อนหิมะหนาอยู่แต่ว่าละลายหมดแล้ว แล้วก็ตกมาคืนเมื่อคืนนิดเดียว อ่ะเปิดประตูให้ออกมาเดินเล่น มาเดินเล่นมาวิ่งมา โอ้ยตามมา <laughs> ไก่ตามมาตามมาแล้วแล้ว ตามมา เนี่ยมาดิ มาตามมา <laughs> เอ้ยพาไก่ไปเที่ยว <laughs> เดินตามมาอีก <laughs> เดินตามมา เดี๋ยวพาไปเที่ยว เอ้ยตัวนี้เชื่องมากเลยมาตามมาเดี๋ยวพาไปเที่ยว ไม่หนาวหรอ มาตามมาอีกวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเดี๋ยวพาไปเที่ยวพาไปเที่ยว ไม่พาไปต้มหรอกพาไปเที่ยว11 โมง วันนี้มีแดดนิดๆ11 โมง มาวิ่งมาวิ่งมาแล้วไก่แล้วไก่วิ่งมาแล้ว แล้วไก่วิ่งมาแล้ว วิ่งมาวิ่งมาแล้วแล้ว วิ่งมา ไป ไม่มาแล้วแค่นี้แหละ ไปก่อนแล้ว เอ้าไม่มาบ่ โอ้ยไก่น้อยนี่